สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เถียนมาเบิ่งเพิ่นลงแขกดำนาเนาะจ้าพี่น้องจ้า กำลังหลกกล้าทวนๆ อยู่จ้า ผู้หลกกล้าก็ขยันขยันพี่น้องจ้า ตื่นเช้ามาพอได้บักหลายแล้ว <laughs> ตื่นเช้ามาเพิ่นได้หลายแล้วจ้าพี่น้องจ้า บ่รู้แต่เพิ่นมาแต่ดึกส่ำใด เบิ่งดูเพิ่นได้ผู้ละ 100 200 มัดแล้วพี่น้องจ้า มัดละ 4 บาทเด้จ้านี่ <laughs> เพิ่นลงแขกดำนากันจ้าพี่น้องจ้า พุ้นล่ะ หลายหลายเป็นตาม่วนตาม่วนจ้า เบิ่งน้ำก็หลายพอน้ำจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้เป่งออกสูบออกเอา พุ้นล่ะเครื่องสูบน้ำเพิ่น หลายก็หลายโพดเนาะจ้าเนาะ น้อยก็น้อยโพด บ่มีแนวดีจักอย่างจักแนว พุ้นล่ะเพิ่นลงแขกกันเป็นตาม่วนจ้าพี่น้องจ้า กำลังลงเนาะจ้าเนาะ กำลังเอากล้าลงไป อุ้ย น้ำแม่เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะจ้าเนาะ หลายๆ กะดำยาก ท่วมกล้าเลยพี่น้องจ้า ได้สูบออกเนาะจ้าเนาะ เป่ง <laughs> เป่งก็บ่ออกพี่น้องจ้า นามันเป็นนาลุ่มเนาะจ้าเนาะ นาคุ้มแหมพี่น้องจ้า เป่งไปบ่ได้ ได้สูบออกเอา ใส่เครื่องสูบออกนะจ้า พุ้นล่ะคนงานเพิ่นกำลังเตรียมลงแล้วเนาะจ้าเนาะ กำลังเตรียมลงแล้วจ้าพี่น้องจ้า เป็นตาม่วนจ้า เพิ่นมากินข้าวท่งไฮ่ท่งนามาซอยกันเนาะจ้าเนาะ ถือแฮงกันแหมพี่น้องจ้า ถือแฮงกัน เพิ่นมาร่วมด้วยช่วยกันเด้จ้า ลงแขกกันถือแฮงกันเนาะจ้าเนาะ ดำผู้ละเจ้าก่อนพี่น้องจ้า เพิ่นถือแฮงกัน เพิ่นดำซอยกันจ้า นาท่งนี้ได้สูบน้ำออกพี่น้อง น้ำหลาย มันท่วมกล้าเนาะจ้าเนาะ ค่อยๆ เดินเด้อ คนจ่อย <laughs> น้ำมากท่งเดียวพี่น้อง ท่งพูนบ่มีน้ำ ท่งนี้น้ำหลายโพด <laughs> เอาลงไปดำซอยเพิ่นแหม ผู้บ่าวเสื้อแดงเนี่ย มองหาอะไรล่ะ
หาปลาลาบ
โอ้ย <laughs> หาปลาขี้คาดติ <laughs> ปาดกล้าเนาะจ้าเนาะ ปาดกล้าก็สิไปลง น้ำมันหลาย เฮ็ดมัดสียาวๆ เอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า มันจั่งค่อยบ่ท่วมยอดเนาะจ้า โอ้ย มื้อนี้ลม อากาศดีจ้า มื้อนี้ลมคักลมแน่พี่น้องจ้า ลมฝนบ่ตก ลมซื่อๆ ได้จ้า ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกก็มีน้ำพี่น้องจ้า ได้สูบออกจ้า โอ้ย ลมพี่น้อง ลม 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 ลมเย็นสบาย พู้นท่งหนึ่งจ้า ท่งหนึ่งอยู่ฝั่งกำพุ้น ลงแขกกันม่วนจ้า มื้อนี้ม่วน คนหลายพี่น้องจ้า แม่เถียนก็มาลงแขกนำเพิ่นจ้าพี่น้องจ้า แม่เถียนทำคลิปก่อน แม่เถียนก็สิลงดำนาคือกันจ้า พุ้นล่ะแม่เถียนก็สิได้ไปอยู่กลางน้ำพุ้นล่ะมื้อนี้ พุ้นล่ะกลางน้ำเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย ลมดีจ้า บ่ฮ้อนแดดดอกมื้อนี้ ลม ลม พุ้นล่ะหมู่หลาย บ่เมื่อยดอกจ้า มื้อนี้บ่เมื่อย กินข้าวท่งไฮ่ท่งนาเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ วิถีชีวิตชาวไฮ่ชาวนาเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินต่อไปเนาะจ้าเนาะ พู้น มีสองกลุ่มสามกลุ่มจ้า มื้อนี้สามท่งดำพร้อมกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ พู้นท่งหนึ่งอยู่ฟากกันไปพู้นจ้า นี่แม่เถียนก็สิลงหม่องน้ำหลายๆ นี่ล่ะจ้า มื้อเนี้ย เล่นน้ำหลายๆ นี่ล่ะแม่เถียนมื้อนี้ คือแม่เถียนเฮ็ดคลิปแล้วแม่เถียนก็สิลงไปหลกกล้าดำนาคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า หลกกล้าก่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ หลกกล้า เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ซอยท่งนี้ก่อน เดี๋ยวท่งนั้นรอ รอ โอ้ย งานหลายพี่น้องจ๋า <laughs> จับคิว จับคิว จับบัตรคิว เดี๋ยวแม่เถียนไปช่วยนะคะ ซอยท่งนี้ก่อนจ้า ซอยท่งนี้ก่อน ท่งนั้นรอเด้อจ้าเด้อ จับบัตรคิวจ้า เพิ่นสิเอาแม่เถียนไปดำนาซอยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สามท่งแม่เถียนก็สิไปดำซอยเบิดซุท่งล่ะจ้ามื้อนี้ พุ้นจ้าพี่น้อง คนหลายหลาย จักสิไปท่งใดดีดอกมื้อนี้ เบิ่งดูจ้าพี่น้องจ๋า ผู้หลกกล้าก็ขยันขันแข็งจ้า ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องจ๋า มีแต่มืออาชีพเพิ่นทั้งนั้นเลย พู้นท่งหนึ่ง ไปท่งใดเพิ่นก็เอิ้นใส่เนาะจ้าเนาะ เพิ่นอยากให้ไปซอยแหมจ้า จักสิซอยท่งใดมื้อนี้ แม่เถียนก็สิบ่ลงน้ำเลิกๆ นี่ติมื้อนี้ เพิ่นกำลังสิสูบออกอยู่จ้านี่ เพิ่นเอาเครื่องมาตั้งไว้แล้ว บ่สูบออกก็ดำบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า น้ำมันหลาย เบิ่งห่อข้าวดูจ้านี่ <laughs> ห่อข้าวเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สินั่งกินข้าวอยู่กลางคันนานี่แหละจ้าพี่น้อง <laughs> นั่งกินข้าวกับตำบักหุ่งอยู่คันนานี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่เถียนมาท่งไฮ่ท่งนา มาดำนาเนาะจ้าเนาะ โอ้ คนหลายบ่เมื่อยดอกจ้า มื้อนี้ม่วนดีเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่เถียนขอทำคลิปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ดำไปก่อนเด้อจ้า ทำคลิปส่งพี่ยูก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยทำงานไปเรื่อยๆ เนาะจ้าพี่น้องจ้า <laughs> กล้าเหลือบ่น้อนี่เนาะ ดำเอากล้าเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เพื่อกล้าเพิ่นเหลือเฮาก็ขอเพิ่น มาดำซอยเพิ่นเอากล้าเนาะพี่น้องจ้า มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนี่ล่ะจ้า ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาก็ต้องสู้แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะจ้าเนาะ เกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนาเฮาก็ต้องสู้ต่อเนาะจ้าพี่น้องจ้า สู้ๆ นะคะ สู้ไปนำกันจ้า มื้อนี้ซั่วสิค่ำเนาะพี่น้องจ้าเนาะ <laughs> แม่เตี้ยก็สิตากแดดตากลมอยู่นี่แหละจ้าพี่น้อง จ้า อย่าพากันดำไวหลายเด้อ จ่งไว้ถ่าแม่เถียนดำนำแน่เด้อพี่น้อง <laughs> ไปบ่ทันหมู่จ้า ไปรุ่นหมู่ จะฟ้าวดำไวหลายเด้อยายอ่าง <laughs> โอ้ ค่อยๆ ย่างก่อนจ้านี่ คันนากะฮกฮกดอก คันนานี่ก็ได้ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง น้ำมากท่งเดียวพี่น้องจ้า น้ำมากอยู่หม่องเดียวมื้อนี้พี่น้อง เป็นตาม่วนตาม่วนเด้จ้า ดำนาลงแขกกันเนาะจ้าเนาะ โอ้ ท่งหนึ่งอีกอยู่ทางพุ้นจ้า ท่งนั้นบ่มีน้ำ ท่งนี้มีน้ำหลาย จนได้สูบออก <laughs> ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพะนะจ้า <laughs> กล้าข้าวหยัง กล้าข้าวเหนียวบ่ โอ้ โอ้ ยายกันหาลาวก็ขยันดีตั๊วนี่แหม ขยัน ขยันจ้า สู้ๆ นะคะ เป็นตาม่วนเนาะ ยายหาเนาะ มาสู่มื้อบ่ โอ้ เจ้าจะเป็นขยันเนาะ จ้า จ้า หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะ เฮาชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ เฮาก็เฮ็ดไป เกิดมาเป็นชาวนา สู้ต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ๆ ค่ะ จ้าพี่น้องจ้า จักหน้อยก็ได้มาเปิดกินห่อข้าวไผห่อข้าวมันเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งห่อข้าวเด้อจ้าพี่น้องจ้า สักหลักไว้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มานั่งกินตามคันนาม่วนดีเนาะจ้า นี่ล่ะชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะจ้าเนาะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาห่อข้าวใส่ยามปุ๋ยมาเนาะจ้าเนาะ ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนา อุ้ย จะแม่นขยันเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่เพิ่นหลกกล้าแต่เช้า จะว่าทันได้เที่ยงเพิ่นก็ได้ผู้ละบ่น้อยร้อยแล้วพี่น้องจ้า ขยันมัดละ 4 บาทเนาะจ้าเนาะ ต้องขยัน เฮาอยากได้เงินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จ้า สู้ๆ นะคะ <laughs> จ้า ผู้ชายเพิ่นมาดำอยู่พี้จ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับผู้หญิงบ่ได้พะนะจ้า นี่มีสองหนุ่ม สองชายสองบ่าวเนาะจ้า มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีกะเทยสองคนเพิ่นว่า <laughs> นั่นผู้หนึ่ง นี่ผู้หนึ่งจ้า เพิ่นว่าพู้นซุมผู้หญิงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าไปใกล้ซุมผู้หญิงดอก ผู้หญิงหลายโพด เพิ่นย้านพะนะจ้า <laughs> เพิ่นย้าน เพิ่นเลยว่าเพิ่นดำอยู่สองคนพะนะจ้า เพิ่นบ่มักผู้หญิงพะนะ เพิ่นเลยดำอยู่สีไกลๆ พะนะจ้า สองคน สองหนุ่ม มีคนหนุ่มสองพลังนะคะ วันนี้ อู้ น้ำจะเป็นหลายเนาะ ดำดีบ่ ดี สู้ๆ จ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า มื้อนี้เด้อ โอ้ย จะแม่นลมแฮงพี่น้องจ๋า ลม ลม ได้ยินเสียงบ่น้อ ลมทางนั้น น้ำไหลเป่งมาเด้อตาทางนั้น <laughs> อาจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ละจ้า มื้อนี้แม่เตียนก็พามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ พามาเบิ่งเพิ่นลงแขกดำนากันพี่น้องจ้า ลม ลม ได้ยินบ่น้อพี่น้องจ้า ได้ยินเสียงแม่เตียนบ่น้อ ลมคักมื้อนี้ พามาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศก็ดีดีจ้าพี่น้องจ้า มาชมเพิ่นลงแขกดำนาเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนก็บ่ได้ดำซอยเพิ่นดอกจ้า มื้อนี้แม่เถียนก็ว่าซื่อๆ แม่เถียนบ่ได้ลงซอยเด้อจ้าเด้อ <laughs> แม่เถียนมายืนอยู่คันนาให้กำลังใจเพิ่นเนาะจ้าเนาะ อ่ะ เท่านี้ล่ะเด้อจ้าพี่น้องจ้า แม่เถียนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ พามาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้าพี่น้องจ้า ขอรับชมคลิปให้แม่เถียนได้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ